สวัสดีครับ ผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนจอ Android นะครับ ตรงรุ่น honda crv g สี่ นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีกล้อง lane watch ด้วย มีกล้องท้ายนะครับ มี control พวงมาลัยครบเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการนะครับถอดรื้อนะครับ เราก็ทำการเช็คระบบเดิมก่อนว่าระบบใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องปุ่มเช็คดูก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องนิดนึง อ่า แล้วก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ ก็ดูวิทยุเดิมนะครับใช้ได้ อ่านะครับ อันนี้ตัววิทยุเดิมนะครับ ก็จะสามารถใช้งาน ยู เอส บี Bluetooth นะ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ iPod ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับปกตินะครับ control พวงมาลัยเดิม เพิ่มลดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ด้านบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคลื่นหรือเปลี่ยนเพลงนะครับซอส อ่าแล้วก็มีรับสายวางสายนะครับ กล้องมองหลังเดิมอ่าใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็จะโชว์ ที่ตัวจอนะครับ ปรับมุม ได้นะครับ กล้อง lane watch นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะโชว์ภาพกล้องด้านซ้าย นะครับ กดที่ก้านไฟเลี้ยว อ่าก็จะโชว์ที่กล้องด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานครบอยู่นะครับ ไฟฉุกเฉินอ่าปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมนะครับว่าคุณลูกค้านะครับเลือกจอแบรนด์ไหนนะครับที่จะติดตั้งกับรถรุ่นนี้นะครับ คุณลูกค้าเลือกจอนะครับเป็นของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับตัวนี้รุ่น คิว สิบ นะครับ แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะครับ จอ ทู เค นะแบรนด์ Alpha นะครับ มาดูด้านในนิดนึงนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอจอนี่อยู่ในถุงแพ็คแน่นหนานะครับ ตัวนี้ ถุงซิปด้วยนะครับ เป็นจอ ทู เค นะครับไร้ปุ่มกดด้านข้างขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตัวขอบจอนะครับเป็นอลูมิเนียมแท้ โครงสร้างด้านหลังก็เป็นอลูมิเนียมแท้นะครับ ปลั๊ก สิบหก pin ฟิวส์ สิบห้า แอมป์นะครับ จุดต่อต่างๆทำมาดีมาก มีช่องต่อเสา สี่จี สอง เสา เสา จี พี เอส หนึ่ง เสานะครับ เสา Wi-Fi หนึ่ง เสานะครับ ตัวนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็อยู่ในถุงซิปอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีเสา สี่จี นะครับสองเสานะครับ มีเสา จี พี เอส หนึ่ง เสานะครับ มีปลั๊กต่อสัญญาณภาพและเสียงนะครับหนึ่งเส้นอ่านี้ปลั๊กต่อสัญญาณเสียงนะครับหนึ่งเส้น แล้วก็มีสายต่อ ยู เอส บี สอง เส้นนะครับสองพอร์ต แล้วก็มีปลั๊กต่อกล้องถอยนะครับหนึ่งเส้น ปลั๊ก free size นะครับ แล้วก็ไมค์บลูทูธนะครับ ติดตั้งพร้อมกับหน้ากากตรงรุ่นแบบนี้นะ เป็นหน้ากากเกรด A นะครับ ที่จะติดตั้งเข้าไปแทนที่ หน้ากากเดิมนะครับนี่มีช่อง support จอ สิบ นิ้วนะมีช่อง support ช่องลมแอร์ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะครับเป็นสวิตช์ตัวใหม่นะครับติดตั้งพร้อม CAN bus ตรงรุ่นนะครับที่เราจะทำการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับก็จะมีชุดปลั๊กต่อต่างๆนะครับตรงรุ่นเลยนะครับมีกล่อง CAN bus ที่ support ระบบเดิมรถนะครับมีปลั๊กต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับนี่ที่จะใช้ช่องต่อ ยู เอส บี เดิมได้นะครับตัวนี้มีมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการติดตามชมนะครับว่าวิธีการถอดรื้อหน้ากากนะครับแล้วก็การเก็บสายก่อนที่จะเสียบเข้ากับจอเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ